ให้เราของเราดูหมดเราปอนหมด
เพราะมันจะมี
ครูดูหมดหนูหมดครู
ต่อต่อต่อ
เฮ้ยเวลาปักอ่ะ
เอาออกเอาออก
ทำไมมันไม่เป็นแบนแบบของครูอ่ะ
อ๋อต้องปักด้านข้าง
ปักไง
ถูกอันนี้ถูกไหมเนี่ย
ต้องปักต้องปักอย่างนี้ต้องปักเอียง
นภาถูกใช่ไหม
อืม
เอ้ย ไส้เดือนผ่าง่ายสุดละ
กลืนกลืนกลืน
แน่เหรอ
ครูบอกให้เอาล็อกหมดตัวเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ รู้สึกมันเอียงไม่พอ
โมต้องถ่ายอย่างนี้
มันมี
ซูมไปอีกดิ มืออะซูมไปอีกมืออะของมืออะ
มึงเคยพากูมึงพากับกูนะ
เออจะผ่านแล้ว นี่นะคะคือทางเดินอาหารของไส้เดือน
เราพาเราพาบอกเลยเราพา เราพา
มีคนผ่านะคะแต่ไม่รู้ว่าใครไม่ขอออกนาม
อ่ะ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยค่ะ
ปารมีอันนี้
ปักเองมึงอะ
กูกูไม่มีที่คีบอ่ะ
เฮ้ยไปทุบข้างล่างบนห้องน้ำครูด้วยเพราะว่ามันอันนี้มันเป็น